สวัสดีครับคุณครูที่ทำเว็บนะครับ สำหรับการทำเว็บใน เว็บไซต์โรงเรียนเพื่อที่จะทำสื่อการสอน ในช่วงปิดเทอมนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมตัวทำ สื่อการสอนออนไลน์กัน <coughs> เราก็จะมาทบทวนนะครับ วิธีการทำง่ายๆ นะครับ ตามขั้นตอน นะครับ ก็เราจะทบทวนเป็นบทๆไปนะครับ เป็นเรื่องๆไปตามคลิปแต่ละคลิปเดี๋ยวจะทำให้นะครับ เท่าที่ เท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อส่วนตัวมาได้นะครับ จะทำคลิปเพิ่มให้นะครับ สำหรับคุณครูที่มี สมาชิกแล้วนะครับ ที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ทางนี้แล้วคุณครูใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยมีเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ สามารถสมัครนะครับ สมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็ติดต่อส่วนตัวมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปลดล็อกนะครับ เพื่อให้เผยแพร่ได้นะครับ ของคุณครูท่านใหม่ๆนะครับ ที่สนใจจะทำเว็บนะครับ เรามาเริ่มนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ก่อนเลยดีกว่า ครับการเข้าสู่ระบบก็นะครับ ของผมเนี่ยจำไว้แล้วนะครับ ใส่ชื่อของเราไว้นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน นะครับ ของเราเอง แล้วก็ตามด้วย รูปนะครับ ตัวเลขให้ตรง เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็กดคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ เราจะเข้ามาที่อันนี้เรียกว่าหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน เอาไว้สำหรับปรับปรุงเว็บไซต์ของเรานะครับ ส่วนหน้าบ้านของเราอยู่ตรงไหนนี่นะครับ หน้าบ้านของเรา เราตั้งชื่อไว้ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปตรวจสอบ นี่คือหน้าบ้านที่คนอื่นนะครับ จะเห็นเว็บไซต์เรา <coughs> ต้องขออภัยครับ <coughs> เสียง มีเสลดนิดหน่อย แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ อ่าก็เลื่อนลงมาครับเนี่ยนี่คือด้านหน้าหน้า หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ สิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ มีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับ คือ การใส่ข้อความนะครับ การลิงก์ภายในนะครับ ลิงก์ภายนอก แล้วก็การใส่ลิงก์วิดีโอ ซึ่งจำเป็นกับคุณครูทุกท่านนะครับ ก็แล้วก็ที่เพิ่มเติมคือการทำลิงก์ด้านซ้ายนี่ครับ ลิงก์นะครับ อันนี้เป็นลิงก์ด้านซ้ายนะครับ ลิงก์ต่างๆคือนี้เดี๋ยวจะให้ทีละคลิปนะครับ สั้นๆ เพื่อที่คุณครูจะได้เลือกดูได้นะครับอ่า เราจะกลับไปหลังบ้านยังไงนะครับ ก็ไปที่ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวคลิกส่วนตัวนะครับอ่ะ ข้อความเมื่อกี้ครับ เราจะอยู่ที่ข้อความสั้น คลิกเข้าไปที่ข้อความสั้นนะครับ จากนั้นจะมีนะครับข้อความสั้นสำหรับแนะนำเว็บนะครับ เราก็ คลิกที่ตรงนี้นะครับ จัดการข้อความสั้นนะครับ จะเป็นการประกาศของเราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถขยายจอได้นะครับ ขยายจอ เพื่อเราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะก็เลื่อนลงมา อ่ะ อย่างที่บอกครับ การพิมพ์ข้อความเท่านั้นนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความได้เลยนะครับ ตามที่เรา ต้องการจะพิมพ์นะครับ เราก็จะมีการปรับนะครับ ตัวขนาดตัวอักษรอยู่ใน toolbar ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ข้อความนะครับ เป็นการ อ่านะครับ อย่างนี้เราก็ได้ข้อความแล้วนะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับ อันแรกง่ายๆไม่ยากนะ จะเปลี่ยนสีก็ทำการคลุมดำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ตามที่เราต้องการเปลี่ยนขนาดนะครับ ได้เลยอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย อันนี้เป็นอันแรกนะครับ ต่อมานะครับ อันที่สองของเราเนี่ยนะครับ คือการลิงก์ครับ การลิงก์ภายในมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการยกเลิกลิงก์ก่อนนะครับ มีลิงก์ดาวน์โหลดอ่าหนึ่งดาวน์โหลดสองแสดง นะครับ แสดงรูปภาพ รูปภาพนะ นะครับ มีอะไรอีก ไฟล์ครับ ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ อ่า แล้วก็ พี ดี เอฟ เนาะ ที่คุณครูใช้บ่อยๆนะครับ พี ดี เอฟ อ่า อ่า ลองดู ดาวน์โหลดนะครับ ก็มีดาวน์โหลดทั้งไฟล์ Document ก็ได้นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะทำไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ เราต้องไปทำการจัดการไฟล์ก่อน เราพิมพ์ไว้ก่อนก็ได้ครับ พิมพ์ไว้ก่อน อ่า จากนั้น เราไปดูที่จัดการไฟล์นะครับ เพื่อที่จะนำลิงก์ครับมาใส่ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดภายในได้ เราต้องทำการอัปโหลดก่อนนะครับ อัปโหลดลงไปก่อน อ่า อย่างเงี้ยครับ ผมมีการอัปโหลดลงไปบ้างแล้วนะครับ มีทั้งรูปภาพนะครับ ทั้งเอ่อ PowerPoint นะครับ ทั้ง พี ดี เอฟ อ่ะ วิธีการดาวน์โหลดไฟล์ก็คือเราต้องไป choose ไฟล์นะครับ choose ไฟล์ลงมาหนึ่งอันนะครับ กด choose ไฟล์แล้วก็ไปหาไฟล์ครับ หาไฟล์ที่เราต้องการมา นะครับ หาไฟล์ที่เราต้องการมา สักหนึ่งไฟล์ครับ สักหนึ่งไฟล์ อ่ะ สมมตินะครับ ผมเข้าไปที่ เว็บไซต์ อ่ะ teacher อ่ะ นะครับ สักไฟล์หนึ่งนะครับ สักไฟล์หนึ่งอ่า สมมติ อยากได้ไฟล์ beginning day อ่ะนี่สมมติผมอยากได้ไฟล์นี้ครับ ไฟล์โรงเรียนครับ คลิกเข้ามาครับ กด open กด open ชื่อไฟล์มาแล้วครับอ่าเรียบร้อยเราเราจะใส่คำอธิบายก็ได้นะครับ ใส่คำอธิบายเพิ่มเข้าไป หรือจะกดอัปโหลดเลยก็ได้ อัปโหลดเข้าไปครับ อันนี้เราก็ได้ไฟล์รูปภาพแล้วนะครับ มีไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ PowerPoint นะครับ ต่างๆ และพร้อมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการนะครับ วางเมาส์นะครับที่ ชื่อของไฟล์นะครับ จากนั้นเราจะคลิกขวานะครับ เลือก copy link address นะครับ copy link address นะ คลิกเลือกครับ เลือกเสร็จแล้วเราปิดเลยครับ ปิดครับ อ่า จากนั้นครับ เราก็มาทำการ เลือกนะครับ ว่าจะให้ ไฟล์ที่เราเลือกเมื่อกี้ อยู่ในดาวน์โหลดตำแหน่งใดอ่ะสมมติอันแรกเลยครับ ดาวน์โหลดนะครับ เราก็คลุมดำคลุมดำจากนั้นนะครับ ให้คุณครูไปเลือกที่รูปโซ่นะครับ ที่เขียนว่า insert edit link นะครับ รูปโซ่ คลิกขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับ จะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล ก็คือสิ่งที่เรา copy เมื่อกี้ครับ ลิงก์ ยู อาร์ แอล copy แล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ paste นะครับ paste paste เสร็จแล้วนะครับ ตรง target เนี่ย ผมอยากให้คุณครูเลือกเป็นนะครับ เป็น new window blank นะครับ เพื่อที่จะให้เนื้อหาหน้าเก่ายังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปนะครับ เวลาเด็กนักเรียนใช้หรือคนอื่นเข้ามาดูของเราเนี่ย เว็บไซต์ของเราก็ยังคงอยู่ไม่ได้เปลี่ยนหน้า แต่ถ้าเราไม่เลือกเนี่ย หน้าเว็บไซต์ของเราจะเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย เป็นรูปภาพเราเลยนะครับ กดตรงนี้ครับ กด insert เข้าไป จากนั้นเราอย่าลืมการการบันทึกข้อมูลนะครับ หลังจาก insert เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าจะมี ดาวน์โหลดนะครับ จะมีเส้นนะครับ เป็นการลิงก์เรียบร้อยแล้ว กดบันทึกข้อมูลครับ บันทึกข้อมูลเสร็จแล้วอ่าเราไปทดสอบดูครับ ทดสอบ นะครับว่า เราใช้ได้จริงหรือเปล่า กด คุยเลยนะครับ ลงมาครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา พอดีว่าผมทำไว้ตรงนี้เนาะ นะครับ ด้านล่างครับ นี่ลิงก์ภายในมีกดดาวน์โหลด ถ้าเราคลิกดาวน์โหลดครับ สังเกตนะครับ มันจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งเลย เห็นไหมครับ ขึ้นอีกหน้าหนึ่งพร้อมกับรูปภาพที่เราต้องการ ดาวน์โหลดนะครับ ให้ให้เขาดาวน์โหลด เด็กนักเรียนก็สามารถจะคลิกขวาเซฟได้ หรือจะไว้ดูก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลยอ่ะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ ต่อมาแสดงรูปภาพอ่ะก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับอันนี้เลยกับเหมือนกับดาวน์โหลดนะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็กลับไปที่ส่วนตัว จากนั้นก็ข้อความสั้นแนะนำนะครับ ไปที่ข้อความสั้นแนะนำนะครับ จัดการข้อความสั้น เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา นี่ครับ อันที่สองครับ แสดงรูปภาพ ดูสิครับ แสดงรูปภาพ เราก็คลุมดำเหมือนเดิมไว้ก่อนนะครับ แล้วไปจัดการไฟล์ อ่าผมมุดผมอยากได้รูปภาพนี้แสดงขึ้นมาครับ แสดงขึ้นมาก็คลิกขวาเลือกนะครับ ชื่อรูปภาพ จากนั้นก็ copy link address นะครับ จากนั้นก็ปิดไปครับ เรา copy link address เรียบร้อย เราก็ไปที่ลูกโซ่เหมือนเดิมครับ แล้วก็คลิกขวา paste นะครับ ยู อาร์ แอล ที่เรา copy เมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับ สมมุติอันนี้ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน ผมจะให้คุณครูเปรียบเทียบนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน target นะครับ เป็นเป็น this window เลยนะครับ กด insert แล้วก็บันทึกข้อมูลครับ บันทึกข้อมูลอ่ะมาดูความแตกต่างระหว่างสองอันนี้นะครับ ความแตกต่างของสองอันนี้นะครับ คือโอเคดาวน์โหลดนะครับ เราจะเด้งใหม่หน้าหนึ่งเห็นไหมครับ เด้งอีกแท็บหนึ่ง แต่ถ้าเราเป็นแสดงรูปภาพนะครับ เมื่อกี้เรา this window หน้านี้จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ หน้านี้จะเปลี่ยนไปเลย แล้วเว็บไซต์เราจะหายเราต้องกด back นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการยุ่งยากสำหรับผู้ใช้นะครับ ยุ่งยากสำหรับผู้ใช้จึงเนี่ยความแตกต่างของ blank window กับ this window นะครับ เป็นแบบนี้นี่เองอ่ะอันนี้สามไฟล์ครับ ไฟล์สมมุติว่าเราอยากได้เป็น PowerPoint นะครับสำหรับให้นักเรียนดาวน์โหลดได้ดูได้นะครับ เราก็ไปที่ส่วนตัวเหมือนเดิมนะครับ ข้อความสั้นแนะนำนะครับ จัดการข้อความสั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาอ่าเราตรงที่เราต้องการไฟล์ใช่ไหมอ่าไฟล์ PowerPoint เนาะแล้วก็จัดการไฟล์ครับ PowerPoint นะครับอ่ามีการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วอ่า week หนึ่งนะครับ อันนี้เราก็คลิกขวาเหมือนเดิมครับ copy link address นะครับ เราจะวางอยู่ตรงชื่อนะครับ แล้วก็ copy link address นะครับจากนั้นปิดไป แล้วเราก็ไปทำการนะครับ insert edit link เข้ามา คลิกขวา paste นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำเป็น blank window นะครับ เป็น blank ก็ได้หรือนะครับ มันจะเป็นการดาวน์โหลดนะ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ลงมานะครับ เราก็กด insert อ่าได้ไฟล์แล้วนะครับ กดบันทึกข้อมูลนะครับอ่ามาดูเลย ดูซิว่าเป็นยังไง เลื่อนลงมาครับอ่าไฟล์ครับ เราคลิกลิงก์ที่ไฟล์ปุ๊บ คลิกหนึ่งครั้งสังเกตนะครับ มันจะเด้งหน้าใหม่ เด้งหน้าใหม่หายไปไหน มันมาอยู่นี่ครับ เราเป็นการดาวน์โหลด PowerPoint นะครับ เป็นการให้นักเรียนดาวน์โหลด PowerPoint เพื่อไปดูได้นั่นเองนะครับ อันสุดท้าย พี ดี เอฟ ครับ สุดท้าย พี ดี เอฟ นะครับ ไฟล์อื่นๆก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Word Excel ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็น พี ดี เอฟ มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พี ดี เอฟ นะครับ เหมือนเดิมครับ เรามีไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่แล้ว เราก็ไปทำการนะครับ จริงๆก็อัปโหลดลงไปก่อนนะครับ อัปโหลดลงไปแล้วแล้วก็จะได้ไฟล์นี้มา แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกอะไร Copy Link Address เหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดไปครับ ปิดไปไปไหนต่อ ไปที่รูปโซ่ครับ เราคลุมดำแล้วเนาะนะครับ คลุมดำเรียบร้อย รูปโซ่เราก็วาง Paste นะครับ เหมือนเดิมครับ New Window นะครับ วงเล็บ blank อ่า New Window นะครับ กด Insert กดบันทึกข้อมูล อ่าบันทึกเสร็จแล้วครับ เราก็ต้องมาดูที่หน้าหน้าบ้านเขาเรียกหน้าบ้านเนาะครับเลื่อนลงมาครับมาหน้าบ้านของเรา พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับ ไฟล์จะเด้งเป็นหน้าต่างใหม่ให้เราแบบนี้เลยครับอ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลิงก์นะครับ ตัวอักษรนะครับต่างๆนะ รูปแบบต่างๆของการลิงก์นะครับอ่าข้อความเท่านั้นนะครับ แล้วลิงก์ภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ ดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ แสดงรูปภาพไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อให้คุณครูทบทวนนะครับ การใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวจะมีการลิงก์ภายนอกนะครับ แล้วก็ลิงก์วิดีโอนะครับ เพื่อให้คุณครูทำเว็บไซต์ของคุณครูได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ